สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องสุดเจ๋งกัน นั่นก็คือธุรกิจบนเครือข่ายแบบกระจายอำนาจ คุณอาจเคยได้ยินคำอย่างบล็อกเชนเทคโนโลยีการกระจายอำนาจ หรือแม้แต่ DeFi ลอยไปลอยมา แต่จริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรกันนะ ลองจินตนาการถึงธุรกิจที่ไม่มีหัวหน้าใหญ่คนเดียว ใช่แล้ว ไม่มีใครสั่งการทุกอย่าง แต่ทุกคนในเครือข่ายมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน เหมือนกับประชาธิปไตยสำหรับธุรกิจเลยละ แถมยังใช้เทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนเป็นตัวขับเคลื่อน ข้อดีที่เจ๋งที่สุด คืออะไร ความโปร่งใส ทุกธุรกรรมจะถูกบันทึกไว้บนบล็อกเชนให้ทุกคนเห็นกันหมด ไม่มีข้อตกลงลับๆ ไม่มีวาระซ่อนเร้น มีแต่ข้อมูลล้วนๆ แบบไม่มีการปรุงแต่ง มาคุยเรื่องระบบอัตโนมัติกันบ้าง เคยได้ยินสัญญาอัจฉริยะไหม มันคือสัญญาที่ทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยมีเงื่อนไขเขียนไว้ในโค้ด พอถึงเงื่อนไขที่กำหนด มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ไม่มีคนกลางไม่มีการล่าช้า แล้วความเสี่ยงล่ะ เครือข่ายแบบกระจายอำนาจก็มีข้อท้าทายของมันเอง ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนของมูลค่าโทเค็น ความปลอดภัยของระบบ หรือการปรับตัวตามกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ก็อย่างว่าแหละ ไม่เสี่ยงก็ไม่รวยใช่ไหม พูดถึงเรื่องผลตอบแทน เครือข่ายแบบกระจายอำนาจ มักจะกระจายผลประโยชน์ให้กับผู้เข้าร่วมทุกคน ลองนึกภาพว่าคุณจะได้ส่วนแบ่งกำไร เพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย โดยทั่วไปจะทำผ่านโทเค็น ซึ่งสามารถให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าทีเดียว ธุรกิจแบบนี้กำลังสร้างกระแสในหลายวงการเลยอย่างเช่น DeFi หรือระบบการเงินแบบกระจายอำนาจ ที่นี่จะบริการทางการเงินโดยไม่ต้องผ่านธนาคารแบบเดิม แล้วก็ยังมี ดี เอ โอ หรือองค์กรอิสระแบบกระจายอำนาจ ลองคิดว่ามันคือองค์กรที่ใช้โค้ดบริหารงานแทนที่จะเป็น ซี อี โอ และอย่าลืม เอ็น เอฟ ที หรือโทเค็นที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ เจ้าพวกนี้กำลังปฏิวัติวงการศิลปะดิจิทัลและความบันเทิงเลยล่ะ แล้วทำไมธุรกิจบนเครือข่ายแบบกระจายอำนาจถึงได้รับความนิยมมากขึ้น ง่ายๆเลย เพราะมันให้ความเท่าเทียม ความโปร่งใส ระบบอัตโนมัติ และการกระจายผลตอบแทน แถมยังเขย่าวงการแบบเดิมด้วยเนมได้อย่างแรง วันนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ แชร์ความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม